สวัสดีคนบัง
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะคะ
ครับผม คุยกันนานจักหน่อยนะครับนะ
ค่ะปรึกษาหารือกันอยู่
<laughs>
ว่าสิเอาตัวใด
ครับ
ผู้ถือก็ได้หัวเนาะผู้บ่ถือที่มันซีเรียสแม่นบ่
แม่นครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่13เนาะค่ะ วันที่13มื้ออื่นก็14มื้อฮื้อวันที่15แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นเงินต้นผ้าป่าเนาะค่ะรวบรวมไปทางวัดภูเททอง ไปสร้างท้าวกุเวรเนาะค่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะมื้อนี้แม่ครูก็เข้าไปวัดเนาะค่ะเข้าไปวัดไปเบิ่งแล้วก็ท้าวกุเวรงามๆเนาะหนักหน่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะสวยงาม แต่ว่ายังบ่ลงสีเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็วาดภาพอิหยังบ่ทันแล้วนะคะเพิ่นเขียน เขาเอิ้นอิหยังปั้นรูปเนาะปั้นหุ่น
ครับ
อันนี้หุ่นท้าวกุเวร
ค่ะ ท้าวกุเวรผู้ใดบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นเนาะค่ะปางเทพเนาะค่ะ
ท้าวกุเวร ครับ
ค่ะ
เพราะมันก็มีหลายปางคือพระพุทธเจ้าหลายปางเนาะค่ะ อันนี้ก็ปางของท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ เวสสุวรรณปางเป็นยักษ์แล้วก็ปางเป็นเทพนะคะ
อืมอันนี้ปางเป็นเทพแล้วนะคะ
ค่ะคือปู่เพิ่นแบบว่าเพิ่นบอกเป็นคนละขั้นตอนที่ให้แม่ครูสร้างนะคะแม่ครูก็ต้องเฮ็ดตามปู่เนาะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะจนกว่าบุญบารมีเฮาสิหมดเนาะค่ะบุญบารมีเฮาหมดยามใดเฮาก็ได้เซาสร้างแต่ว่าอันนี้คือปู่เพิ่นเสริมสร้างคืออยากให้สร้างให้สร้างไปเรื่อยๆความปู่เว้าเนาะค่ะตามที่แม่ครูรับปากกับปู่ปู่ก็ว่าบ่ทันให้หยุดสร้างก็คือสิสร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพิ่นก็สิประทานโชคลาภให้เฮาเรื่อยๆแต่ว่าเฮาก็ฟังเบิ่งเนาะค่ะตามที่ปู่เว้าค่ะปู่เว้าอิหยังเฮาก็เขียนไว้จดไว้หรือว่าจำทวนความจำนำเด้อค่ะเด้อบางเทื่อบางทีทักมาทางแม่ครูหาลางเทื่อก็มันอาจสิผิดพลาดเนาะค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้เบิ่งในคลิปถ้าเฮาเบิ่งในคลิปมันสิรายละเอียดกว่ากันนะคะปู่ก็สิเว้า เพราะว่าเว้าไปหาเทื่ออาหารกลางวันคนก็ได้เรื่อยนะคะได้มื้อพอได้ซื้อปลาทูซื้อหน่อไม้ซุปเนาะค่ะ
อือฮึ ค่ะ มื้อเช้าแม่ครูส่งมาก็ถูกอยู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ70ออกแล้วแม่นบ่
ค่ะ
ออกเมื่อกี้นี้ครับผม
70หรือ71
270ค่ะรถแดง
เออออกทั้งสามตัว
ค่ะ
มาแดง
แม่น ตามแม่ครูถามปู่มื้อเช้าเพิ่นก็ว่าสิเกี่ยวกับเลขรถแดงกับบ้านเลขที่
ครับ
แม่ครูก็เลยลงให้นะคะ071570นะคะก็เป็นแนวทางเด้อค่ะให้เบิ่งเป็นแนวทางพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะเพราะว่าลูกหลานผู้ลางคนเขาก็รอนะคะรอว่าตัวใดปู่ว่าตัวใดมื้อนี้คือสายเพราะว่าแม่ครูไปวัด ไปเบิ่งสถานที่เนาะค่ะแล้วก็ว่าเรียบร้อยบ่แล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็นางน้อยก็สิได้ไปทำความสะอาดทางวัดเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าวันที่15ก็สิไปรำคารวะคือเก่ารำคารวะแล้วก็ถวายต้นผ้าป่าเด้อค่ะรอฟังยอดผ้าป่านำวันที่15เนาะค่ะแล้วจั่งใดก็หาปู่มีของดีให้เฮาเพราะว่าเฮาก็ได้เฮ็ดได้สร้างแล้วก็เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณคือวันที่9พ.ศ.
ครับ
2565 ความสูงก็ 9.95 เด้อค่ะเด้อ เขียนไว้ค่ะ
95
9.95 ฉลองวันที่ 9 2565 นะคะ 6595 เนาะค่ะ
แม่นค่ะ อย่าลืม
65
65 เนาะค่ะ
ค่ะ 6595 เพิ่นกลับให้เรียบร้อย <laughs> ค่ะ ความสูงนะคะ ความสูงของท้าวเวสสุวรรณ แล้วเราก็จัดมื้อสันวันดี ปู่ก็หามื้อให้คือวันที่ 9 ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ด้วยแรงบุญแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้อง จากเอฟซี อีพ่ออีแม่ที่ยังฮักยังศรัทธานะคะ ศรัทธาปู่ของเรา แล้วก็ยังเชื่อมั่นถือมั่นว่าแม่ครูเฮ็ดได้ แล้วก็พาลูกหลานสู่ผู้สู่คนได้ร่วมบุญร่วมกุศลไปนำกันเนาะค่ะ ก็เฮาเบิ่งติดตามนำคลิปเนาะค่ะ แล้วก็การทำบุญปู่ลาวบ่ให้เรี่ยไรผู้ใดเนาะค่ะ
ครับ
เฮาสมัครใจ เฮาอยากเฮ็ดอยากสร้าง อยากเฮ็ดกับแม่ครู อยากไปนำกันกับแม่ครูก็แล้วแต่เนาะค่ะ ให้ว่าบ่ได้จำกัดจำนวนนะคะ คือแล้วแต่ใจเฮา โอ้ แม่ครูเพิ่นกำลังสร้างตัวนี้ องค์นี้ เพิ่นกำลังสร้าง อยากร่วมนำ 100 200 ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดได้สร้างค่ะ ก็เป็นอานิสงส์ครั้งยิ่งใหญ่เนาะค่ะ คือแม่ครูก็พาสร้างไปเรื่อยๆ ก็หลายสิ่งหลายอย่าง สำหรับโบสถ์เนาะค่ะ เฮ็ดโบสถ์ก็บูรณะโบสถ์ก็คือเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็เหลือแต่ศาลา ศาลาที่สร้างใหม่นะคะ ศาลาสร้างใหม่ เพราะว่ามันก็หลายอย่างเนาะค่ะ มันก็ซั่วสิแล้ว ใช้เวลาจักหน่อยเนาะค่ะ ศาลาก็หลักล้านกว่านี่แหละค่ะ ที่แม่ครูสร้างอยู่เนาะค่ะ แล้วก็สิใส่กระจกให้มันสวยงาม ให้มันดูดีขึ้นเนาะค่ะ พร้อมกับท้าวกุเวร ท้าวกุเวรก็คิดว่าบ่โดนนะคะ บ่นานเกินรอสิได้เบิ่งโฉมหน้าความงามของเพิ่น ท้าวกุเวรสวยงาม ค่ะ วันที่ 15 เดี๋ยวไปก็ให้ทางช่องเฮาถ่ายให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
ถ่ายเบิ่งว่าสร้างฮอดไสแล้ว ปั้นฮอดถึงไสแล้ว หน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใด ท้าวกุเวรคือไผ ผู้ลางคนก็บ่รู้จักเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็มีที่ไปที่มาเนาะค่ะ ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ครับ
ก็ปู่เพิ่นก็เว้าให้แม่ครูเฮ็ดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ให้มันแล้ว ในเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จั่งสิได้สร้างเนาะค่ะ สร้างแดนนรก แดนนรกก็บ่แม่นว่างบน้อยๆเนาะค่ะ มันก็ต้องใช้งบหลายแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันหลายเด้ ให้ว่าเปรตสัตว์นรกอิหยังมันหลายเนาะค่ะ
ครับ
เทิงหม้อกระทะทองแดง บัดนี้เฮ็ด บัดนี้ต้องใช้งบหลาย ให้ว่าเอฟซีก็อยากร่วมสร้างร่วมแปลงหมดซุคนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอยากขอพร อยากขอโชคจากปู่เนาะค่ะ อยากขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะ คือความเชื่อ ความศรัทธา คือแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างไปนี่ล่ะค่ะ มันก็ปรากฏขึ้นให้เรื่อยๆจั่งซี้เนาะ ห่าเทื่อเพิ่นก็ให้โชค มื้อนี้ก็ลองถามปู่เบิ่งมื้อนี้ว่าสิจั่งใด อันนี้มีติ๊บบ่วันนี้
ไม่ได้ค่ะ
ก็มีอันนี้สิได้อ่านชื่อให้เพิ่น อันนี้ของนางสาวจิดาภา วิชาราชนะคะ ถวายปู่ 1,000 บาท แม่ครู 200 นาคน้อย 100 วัน 100 เสี่ยเอก 100 ยิ้ม 100 ค่ะ
ธุสาธุ
เออเอกกับวันคนละหนึ่ง
ค่ะ
นาคน้อย อันนี้ยิ้ม เอาให้ไปให้ยิ้มนะค่ะ
ที่แม่มาเที่ยวเฮ็ดต้นเงินมาตลอดอะค่ะ
ค่ะคุณ
ตอนที่มาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยนำ
คือจิราจีดาภานะคะสาธุขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะให้ติปนำค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ
ค่ะ
ที่เฮ็ดมามื้อละเล็กละน้อยมื้อละ100 200ก็มีเนาะค่ะแม่ครูก็ เก็บรวบรวมเนาะค่ะมื้ออื่นมื้อวันที่15นี่ล่ะค่ะบ่มื้ออื่นมื้อวันที่15เนาะค่ะ ก็สิเฮ็ด ไปทางวัด วัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านมืดไปสร้างนั่นล่ะค่ะไปสร้างแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟหลวงปู่แด่เนาะมันก็เทิงค่าน้ำค่าไฟคือว่าล่ะมันก็ต้องได้ใช้น้ำใช้ไฟ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทางวัดนำแด่แล้วเราก็ไปสร้างนำเป็นก้อนแม่ครูก็ทยอยจ่ายสร้าง ค่ะเดือนหนึ่งสองเที่ยนะคะเดือนหนึ่งสองเที่ยที่เพิ่นก็ได้ไปซื้ออุปกรณ์ นี่ล่ะค่ะ เอาบัดนี้ก็นิมนต์ปู่บ่มีอันใดแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
บ่มีผู้ใดฝากหยังเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม ลางเที่ยแม่ครูก็ลืม
เออนะ แล้วมาบอกดู นึกว่าปู่ตาปู่คือปะค้าปู่ผู้ปู่บุคคุมก็คือกับท่านกับปากกับท้องเออคือพระองค์ แห้งจากว่าวคือกำลังงานเลยว่าหาเจ้ามือเข้า ร่องรอร่องรอถือว่ากันไหนกับว่า
สีแตงโม
เออเอฟคือผ่านทางช่องอีนางแตงโมพารวยนางผาโพธศาสนาโค น้ำสกุลศาสนาโคร้าน ชื่อจื่อใช้ขันขาวเพราะว่าขัดดูเนาะ
ค่ะปู่
ขันบ่ขัดดูขันดำเลยอันนี้นะคุณขันขาวแสดงว่าขยันขันเนาะ อะไรอีก มาผู้ไหนมาหาวอยู่เนี่ย
เอาปู
แต่มาอึ้งหนัง
บ่หลับบ่นอนคืน
นางจันติรากิจะ109 บาท เออรวมเพชรรวมสางรวมถวายรวมเป็น309 309วะค่ะ
309
เออฝากมาให้อีนางแตงโมมาถวายปู่ตาให้แล้วว่าค่ะ
309
ค่ะปู่
เออได้รับแล้วแล้วลูกเด้ออ่ะถูกมันมาร่ำร่ำรวยรวย อันนี้ของใคร
วันละสามคน
นายวิรัตสารพล พร้อมครอบครัว300 บาทฝ่ายอินนางนักน้อยมาถวายปู่ให้หน่อย ไม่ได้มาแต่ขอคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือปะขาวแล้วก็ขอโชคขอลาภแล้วก็ขอพรด้วยพ่อเอ๋ยว่าทางว่าอ่ะเดี๋ยวพ่อจะให้โชคให้ลาภนะลูกนะ อายุถึงไม่แห้ง รับขันตะกอนจังหวะ
การเพชรค่ะปู่
งานการเพชร งานการเพชรการต้องถวายองค์ปู่คือเก่ามือละ300 300เดือนนึงกับ9,000แม่นบ่ ว่าพอมึงเงินเดือนกินบ่บ่า บ่มันเงินเดือนคือพอเงินค่าของทางบุญนั่นน่ะเขาเอิ่นว่า ทำบุญรายเดือนและก็ทำบุญรายวันเนาะ สะสมทางบุญไปนะลูกเนาะผู้ละหาละสิบคอยปืนคอยไปแล้วลูกเด้ออาขอให้ร่างกายเพื่อมือโชคมือดาบมือโชคมือมัน อายุวันนะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวย
ของลูกค่ะ
อันนี้ของใคร
ของลูกค่ะ
ของอื่นนางนาคน้อยกลอยใจ ใช่ไหม หัวเท่าไหร่ ท่านตลกแล้วบ่ ภาษาว่าท่านกับหัวรอ เนาะ
ครับ
ของอื่นนางนาคน้อยขอคารวะองค์ปู่ตาสะสมทางบุญคือเก่าอีพอ บ่ได้ไปใช้กับนางเป่าอีพอเรื่องหนึ่งละว่าค่ะ จักน้อยก็ถือได้ไปร่างของนางว่าค่ะ ร่างของนางได้ว่าธรรมดาเดี๋ยวพ่อจะบอกให้นะไปร่างของนางอยู่ในวัดในว่านั่นแหละค่ะจัดสิ่งชั่วร้ายออกไปขจัดสิ่งสกปรกโสมมออกไปบ่แม่นว่า เฮ็ดได้บ่ได้บุญได้กุศลนะลูกได้บุญได้กุศลเยอะ เฮาไปเฮ็ดน้ำวัดว่าอารามไปร่างของน้ำของในขจัดปัดเป่าสิ่งบ่รับบ่ดีออกไปโรคภัยไข้เจ็บ กันบ่ได้เบียดเบียนนะ
จ้ะ
ร่างหนักหน่อยคือไปแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวข้อจะดีเองปัดขจัดปัดเป่าออกไปคือไหนบ่รับบ่ดีคือไหนชั่วร้ายเนาะลูกเนาะ ดูดึงมือแห้ง
หมดแล้วค่ะปู่
อ้าวคือเหมือนเร็วใช่ไหม บ่ได้